สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุมทุกคนนะครับมื้อนี้พบพอกับบ่าวเขามีกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้มี บักม่วงครับบักม่วงแก้ว มะม่วงมะม่วงอร่อยอร่อยเลยนะครับบักม่วงแก้วใหม่ๆสดๆจากต้นกรอบๆเลยนะครับ กรอบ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 เอาอยู่นี่นะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดทีเด็ดเท่าครับ น้ำจิ้มทีเด็ด ทีเด็ดนี่เขาใส่ ตอนปลาร้าน้ำนะครับใส่ตอนปลาร้าน้ำ นะครับใส่ตอนปลาร้าไปด้วยนะครับมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องตอนปลาร้าเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้เลย นะครับขออนุญาตใส่มือครับเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้เลยครับพี่น้อง มาพี่น้อง เบาๆลายยายห้าง มาแซ่บๆน้ำเบาคำมีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคำแรกแหกมานฝากพี่ตอนน้องเบิร์ดสุหูสุคนกันแล้วกัน เป็นตอนเป็นตอนเลย ใส่เป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เลยครับ ตอนเป็นตอนแบบนี้เลยครับพี่น้อง เพียเห็นบ่ครับว้าเอาเอา หอมแดงห้วยอย่างหน่อยก่อนนะเอามาบัดนี้ ฝากพี่ตอนน้องเบิร์ดสู่ทุกคนครับ อืม อืม โอ้ บักม่วงกรอบๆสุดยอดแห่งความสมเลยครับ เอาอีกพี่น้องเอาอีก อย่าหยุดครับอย่าหยุด อืม อืม ขนคิงลุกเลยครับพี่น้อง แบบ ขนคิงลุกขนคิงลุกเลย ตักหาดเข้าไป เอาอีกคำหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวแซ่บเหมือนกันครับคำหนึ่งครับ อืม ตอนสวยๆครับ ลองมือใกล้ๆ แบบตอนปลาเป็นตอนเลยครับ อย่า ตอนปลาเป็นตอนเลยเจ้าเบิ้ง คักคือเก่า บ่เคยผิดหวัง สดๆจากต้นพี่น้องแซ่บ อืมพี่น้องมึง เรื่องเห็นบ่ หัวหอมตอนตอน <coughs> ม่วงกับพอดีค่ำ ใส่กับปลาร้าตอนแบบนี้เข้ากันดีขนาดครับ ตอนปลาร้า ไหลสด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 มาครับพี่น้อง ว้าห้ามดื่มน้ำตามเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยครับ เอาเอาอีกเอาอีก อุ้ยตอนปลาร้าอืมตอน ปลาแดกที่เขาอันไปนั่น จกมากมื้อนั่นแหละครับ ปลาแดกนัวๆเลยครับพี่น้องพี่น้องเห็นไหมครับ เห็นบ่ สดๆย่อยสดๆ อือหือ โอ้สดๆใบกระทะได้โลนบกม่วงกันเลย แซ่บ สุดยอด นี่ตอนปลาร้าครับ ตอนปลาร้าพี่น้อง ตอนปลาร้า ตักใส่เลยครับพี่น้อง เออ สุดยอด ซื้นมังกรครับพี่น้อง หลังจากที่ง่วงๆนะครับ ใส่เข้าไปอีก มาพี่น้อง บ่เคยผิดหวังพี่น้องแซ่บอีหลีครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กินลายคือสิต้องบ่ไหวครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้น้องบ่าวเขามีขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ